โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่กับเกม Fate Grand Order ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าว ข่าวของฉลอง ฉลอง ยี่สิบสาม ล้านดาวน์โหลด ก่อนนะ มา เริ่มด้วยส่วนแรกเป็นล็อกอินประจำวัน ล็อกอินประจำวันวันแรกจะได้แอปเปิลเงิน สิบ ลูก วันที่สองจะได้แอปเปิลทองอีก สิบ ลูก วันที่สามได้การ์ดอัพสี่ดาว สิบ ใบ โคตรน้อย ของฟรี <laughs> ของฟรี วันที่สี่ก็ได้เงิน ได้เงินมัน น่าจะสิบล้านนะ ถ้าจะไม่ผิด วันที่ห้าจะเป็น โฟ โฟ เอช พี สิบ ใบ สามดาวนะ วันที่หกก็เหมือนกัน แต่เป็น โฟ Attack สิบ ใบ แล้ววันสุดท้ายก็ได้เป็นตั๋วทอง ตั๋วทอง สิบ ใบ แต่จริงๆนะ มันก็ขึ้นเลขสองแล้วนะ ก็ควรจะให้อ่ะ สักสอง สักยี่สิบใบอ่ะ บ่นส่วนตัว อันนี้ก็จะเป็นล็อกอินพิเศษ สี่วัน วันแรกก็จะได้กล่องเขียว สองร้อย วันที่สองได้โฟ สี่ดาว เอช พี หนึ่งใบ วันที่สามก็ได้โฟ Attack สี่ดาว หนึ่ง หนึ่งใบ แล้วก็วันที่สี่จะได้เป็นกล่องทอง ได้กล่องทองหนึ่งกล่อง อันนี้ก็จะเป็น mission mission พิเศษที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็จะเป็น เอ่อ ก็จะเป็น เอ่อ อัพเวล Servant อัพเวล Servant ให้ถึง หนึ่งร้อย อัพเลเวล Servant ให้ถึง หนึ่งร้อยสาม ตัว แล้วก็ ซี อี หนึ่งร้อย หนึ่งใบ สามใบวะ และประมาณนี้แหละ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ ใช่ หนึ่งใบ นี่ ซี อี เลเวลร้อย แต่ quest นี้ก็ ไม่ต้องรีบทำก็ได้ มัน อยู่เรื่อยๆ ถ้ารวมๆราวๆก็น่าจะได้ประมาณ สามสิบ เม็ด ต่อมาจะเป็น mission พิเศษอีกอันหนึ่ง เงื่อนไขก็ quest quest ละห้า ห้าการ์ด up ห้าดาว ได้ quest ละห้าใบ ก่อนนะ ก็ดูดูเอา แล้วก็จะมีพวก ลดพลังงาน อัพของลดเงิน เนี่ยมิตรภาพมาไหมไม่รู้ แล้วก็มี ซี ซี ที่กลับมาอยู่ในตู้ ในตู้กล่อง กล่องเขียวกล่องทอง จะแลกก็แลก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ซี อี ห้าดาว ซี อี ใบนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอมา พอมาใบแรกก็ เพิ่มค่าบอลมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าบอลกับ X S อี เอ็กซ์ พี Master หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลดก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดุยมาก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อมาก็จะเป็นปรับอาร์เทเลีย ไม่ ต้องเรียกว่าอาร์เธอร์ เออ ปรับอาร์เธอร์ skill Buster ก็จะเพิ่มมาเป็นมีอัตรา gen gauge ขึ้นมา สาม turn แล้วก็ Buster สาม turn ตัวมันเก่งอยู่แล้วนะ แล้วก็มีระบบใหม่ ระบบโชว์อวด อวด แปลว่านี่ตัวนี้ฉันน่ะ ทำมาสุดนะ ตัวเนี้ยหล่อเท่ แล้วก็มีปรับหน้า interface ใหม่ให้มันดูสบายตาขึ้น ก็ประมาณนี้ ก็ปรับมาให้มันดูสบายตาก็โอเคนะ แล้วก็ตู้ ตู้อาร์เธอร์ นี่ก็มีหู แต่ตัวไม่เป็นไรหรอก Stat อาร์เธอร์ถ้าทำ level max ก็โอเคนะ เอช พี Attack ก็โอเคนะ balance กันดี แล้วมีแล้วมีปรับมาก็โอเคขึ้นเยอะ ก็เป็นตัวที่ใครไม่มีก็อยากได้ก็เปิด แต่ผมไม่เปิด เก่งก็เก่งเหอะคือไม่เอา ซี อี ซี อี ในตู้นี้ ก็เป็นผลก็โอเคอยู่นะ อัพสุด Attack ก็ สองพัน เลยนะ แต่ห้าดาวในตู้กว่าจะเปิดครบห้าใบก็ไม่ใช่ง่ายๆ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วมีสี่ดาวเพราะส่วนใหญ่มันเป็น ซี อี ไอ้นี่ทั้งนั้นเลยไม่ใช่หรอ ซี อี กับมวย อาเธอร์ โอเค ข่าวคร่าวๆก็มีแค่นี้ แต่เอาอาร์เอาอาร์เธอร์ prototype มาทำไมก็ไม่รู้ อาจจะมีลางอะไรแปลกๆก็ได้ ตัวตัวอย่างแบบอารมณ์แบบ เป็น เอาพวกบทตัว prototype มาก็ขอเดาอนาคตไว้หน่อยนะ ก็อาจจะมีเป็นกิลกาเมส prototype หรือไม่ก็ถ้าคนใกล้ชิดตัวอาร์เธอร์ก็ เมอร์ลินเหรอ ก็เร็วเกินไปหรือเปล่า แต่ตอนตู้อาเขตเมอร์ลินก็เข้าไปแล้ว ก็ไม่แน่ของบ้านเรา ก็ ก็เผื่อๆไว้ด้วย อย่าเพิ่งเปิดอาร์เธอร์ให้หมดนะ เผื่อๆไว้เผื่อจะได้ เผื่อมีตู้อะไรมาขัดที่หลัง ยังมีช่วงที่ยังเป็นไอ้นี่อีกไม่ใช่เอาไว้เดย์อาจจะมาหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือช่วงมโน ให้มาช่วงไวเดย์ก็โอเค ก็จะมีตัวละครใหม่มาอีก ตู้ก็เป็นตู้พวก เธอร์ prototype ซี อี ก็ ก็โอเค ถ้าจะเปิดก็เปิด ตัวมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี ตัวมันเก่ง เก่งมากๆ ใครอวยก็เปิด โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตข่าวสั้นๆให้ละกัน